โครงการเคเบิลทีวี ทีวีที่แตกต่าง สมาคมการค้าผู้ประกอบการเคเบิลทีวี ซี โอ เอ ร่วมกับ Rs มือซ้ายคว้ามือถือ มือขวาพิมพ์ เอส เอ็ม เอส กติกาง่ายๆ ดังนี้ พิมพ์ ซี โอ เอ เว้นวรรคตามด้วย gift set ที่คุณชื่นชอบ แล้วส่งมาที่หมายเลข สี่ห้าสี่หนึ่งสี่ศูนย์หนึ่ง ไม่จำกัดจำนวนครั้ง ครั้งละ สาม บาท เฉพาะ ดี แท็ก และ เอ ไอ เอส เท่านั้น ประกาศรายชื่อผู้โชคดีวันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ลุ้นรับเสื้อยืด สี่ แบบ สี่ ลาย ยก set รวม สี่ ตัวจาก Rs พิมพ์ ซี โอ เอ เว้นวรรค Rs แล้วส่งมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะจ๊ะ
พ่อครับแม่ครับ เราสองคนจะแต่งงานกันครับ
สงสัยเราจะต้องต่อเติมบ้านเพิ่มแล้วล่ะแม่
แต่มันใช้เงินเยอะมากเลยนะพ่อ
ใช้บริการสินเชื่อ My Home My Cash บ้านคือเงินจากธนาคารไทยพาณิชย์ช่วยเปลี่ยนบ้านให้เป็นเงินได้ อนุมัติภายใน หนึ่ง วัน My Home My Cash จากธนาคารไทยพาณิชย์
เตรียมพบกับการร่วมสนุกจากไทยพาณิชย์เร็วๆนี้